นะคะขอฝากเนื้อฝากตัวกับแม่ๆแล้วก็ FC นะคะคนลูกทุ่ง103ทุกท่านด้วยค่ะ โอ้โหวันนี้เป็นแฟนมาให้กำลังใจกันเยอะมากเลยน่ารักมากๆนะคะก็ ยินดีด้วยแล้วก็ขออวยพรนะคะอวยพรก่อนเลยเนาะวันนี้ศิลปินมาเยอะนะคะก็ขออวยพรให้ขึ้นคนลูกทุ่ง103ของเราอยู่กับ FC ไปนานๆเนาะแล้วก็ถ้าอยากชื่นชอบผลงานของน้องบัวฟ้าใสก็ขอมาที่คลื่นได้นะคะไม่ว่าจะเป็นผลงานคอยพี่ที่ศรีสะเกษนะคะ น้องสิไปแฮแล้วก็ด่าให้ยับแล้ววันนี้มีผลงานใหม่ ล่าสุดมาฝากกันด้วยโอ้โหตื่นเต้นมากเลยเป็นที่แรกด้วยนะคะที่นำมาขับร้องนะคะขอเสียงหวานๆให้น้องบัวสักรอบได้ไหมคะ โอ้น่ารักมากค่ะ มาสนุกกันต่อดีกว่าศิลปินรอหลายท่านเลยนะคะวันนี้กราบขอบพระคุณพี่ๆดีเจทุกท่านเลยแล้วก็แม่ๆ FC ทุกท่านด้วยนะคะ วัยทีนหน้าฮ้านค่ะขอเสียงวัยทีนหน่อยได้ไหมคะ โอ้โหนี่ก็วัยทีนทางนี้ก็วัยทีนนะคะ วิวิ เชิดเชิดเฮ้ย นางฟ้าไทยวัยทีนเด้งดินกินสุราหมู่เฮาเฝ้ามาลานาหานหมอลำเอาตำตำตำละตำตั้งจอกจนบินแกงสาววัยทีนลาเดาดิ่งที่ดิน วิวิวิ นางฟ้าวัยทีนตื่นเติมเสริมมางานนี้ก่อนเสียงดนตรีมาตอนดังสะท้อนหัวใจใส่เสื้อเอวลอยและถอยเกิบคู่ไม่กับเพราะเราขวดใหญ่ เล่นมอเตอร์ไซค์ไปหา แล้วแม่นว่า ละตุ้มเฮาสาวไว้ที่ก็กินเหล้า กินเหล้ามาไว้ที่ดนตรีใหญ่เต้นเข้ามาไวไว เร็วไวสการให้ไปซ้ำชา เรียนแล้วเขาสองแปดห้า แปดห้ามาเอาซีรีส์คนใหญ่กับแก้มคือลาบไก่ ต้มไก่ ใส่ใบดอกกัญชาน้อยคอยสิหัว พี่เฝ้ามา ไว้เฮามาแม่ที่ดนตรีเฮาดนตรีเฮา ดินแนวแนวสาวไว้ที่ดินเดาเดาเต้นไปอำผู้บ่าวผู้บ่า ว เมืองกวนทั้งกวนว่ามวนแหงแท่เด อาย เอาเซิงเซิงเซิง ฮิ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  กราบขอบคุณรางวัลจากคุณแม่แป๋วด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยมาคนเดียวเหรอคะแม่โอ้มาคนเดียววันนี้สาวโสดนะ ฮิฮิ และแม่นว่า ซุมเฮาสาวไว้ที่เรากินเหล้า กินเหล้าสาวไว้ที่ดินเดาเดาสาวไว้ที่ดินเดาเดาเต้นไปตามผู้บ่าวเอาเสียงให้หน่อย โอ้โห น่ารักน่ารัก แต่ไม่เทียนดินเดาเดาแต่ไม่เทียนดินเดาเดาเต้นไปตามผู้บ่าวผู้บ่าว เพิ่นกวนพักกวนว่ามนแห้งแค่เด อาย ฝากไว้ด้วยนะคะผลงานใหม่ล่าสุดเด้อ ไว้ทีนหน้าฮ้านนะคะ ขอบคุณแม่ๆทุกท่านด้วยนะจ๊ะขอบคุณมากขอบคุณทุกกำลังใจเลย ฮิฮิ นางฟ้าไทยไว้ทีนเด้งดินกินสุราหมู่เฮาเฝ้ามาละนาหานหมอลำเอาตำตำตำละตำตำจอกจนวินแกงสาวไว้ทินละดงดินขี้ดิน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกเสียงปรบมือนะคะขอบคุณนะคะเดี๋ยว